หนังสือนวนิยายเด็กชายภูผา ประพันธ์โดยอัชฌาเพชรรัตน์หรืออีกนามปากกาหนึ่งว่า อัชฌาฐิณี ก่อนที่ท่านจะรับฟัง กรุณากดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดในการรับฟังตอนต่อไป และถ้าชอบ กดไลค์และอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ
บทที่ 17 สวัสดีครับภูผา ลุงดำริมัวแต่ยุ่งกับงานจนไม่ได้กลับบ้าน ภูผาล่ะเป็นยังไงบ้าง ไม่เห็นจดหมายของหลานเช่นทุกครั้ง แม่ของภูผายังคงไปร่วมประท้วงอีกหรือไม่ ช่วงนี้ลุงว่าเหตุการณ์เริ่มรุนแรง มีการย้ายจากสะพานมัฆวานไปที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วลุงได้แต่ติดตามข่าวจากหนังสือพิมพ์ เพื่อนๆที่ไปร่วมประท้วง บางคนทำงานอยู่หลังเวทีการปราศัย ให้รายละเอียดบ้าง เดือนตุลาคมเป็นเดือนที่น่ากลัว ส่วนใหญ่แล้วมักเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงทางการเมืองขึ้น หวังว่าแม่ของหลานคงไม่มาร่วมชุมนุมด้วย ลุงเป็นห่วงนะ จะโทรคุยกับแม่ของหลานก็โทรไม่ติดจังหวัดชายแดนที่ลุงไปทำงาน บางครั้งก็ไม่มีสัญญาณ หรืออาจเป็นเพราะแม่ของหลานเปลี่ยนเบอร์มือถือ ช่วงนี้ลุงได้พักยาว คงอยู่ในกรุงเทพสักระยะ ถ้ายังไงจะใช้จังหวะนี้ขึ้นไปเที่ยวบ้านภูผา แล้วพบกันนะครับ ลงชื่อลุงดำริ สวัสดีครับลุงดำริผมรีบส่งจดหมายด่วนฉบับนี้มา เพราะต้องการแจ้งข่าวให้ทราบ แม่ได้รับบาดเจ็บจากการลงไปร่วมประท้วงเมื่อ 7 ตุลาคม ทีแรกแม่เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลในกรุงเทพ แต่พ่อก็ไปรับแม่มาแล้ว เวลานี้อยู่ที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดของเรา ผมรู้สึกกลัวมากครับ อยากให้ลุงดำริรีบขึ้นมาเคยโทรไปตามเบอร์ในมือถือของแม่ แต่เหมือนเครื่องของลุงดำริจะปิด ถ้าลุงดำริจะมาบ้านเรา ผมก็อยากให้เป็นช่วงนี้ เพราะแม่อาจต้องการพบลุงก็เป็นได้ ลงชื่อ ภูผา ร่างที่นอนเหยียดยาวอยู่บนเตียงคนไข้ มีสายน้ำเกลือติดอยู่ที่แขนข้างซ้าย เฝือกที่พันแขนและขาข้างขวาทำให้ต้องนอนโดยไม่อาจลุกขึ้นได้เอง ปลายนอนหลับตานิ่งคล้ายกำลังหลับ ภูผานั่งเฝ้าแม่อยู่ที่ภายในห้องพิเศษ เสียงเคาะประตูดังและตามมาด้วยเสียงเท้าที่ก้าวเข้ามา ภูผาจำไม่ได้ว่าผู้ชายวัยราว40ที่กำลังยืนมองมายังแม่เป็นใคร เขาเป็นคนหน้าตาดี คิ้วเข้ม ดวงตาโต ผิวคล้ำแบบคนไทย ร่างสูงสมส่วน แต่งกายด้วยเสื้อเชิ้ตและกางเกงยีนสีซีด สะพายกระเป๋าหนังใบใหญ่ ในมือมีตะกร้าผลไม้ พร้อมเครื่องดื่มบำรุงร่างกาย สวัสดีครับ ภูผายกมือไหว้ทักทายตามมารยาท ดำริยิ้มให้ เขาจำเด็กชายตัวน้อยๆที่เคยเห็นในอดีตได้ แม้จะโตขึ้นมาก หากก็ยังคงมีเขาของเธอผู้นอนเจ็บอยู่บนเตียง ภูผาใช่ไหมครับ ดำริถาม ครับ ผมชื่อภูผา เด็กชายตอบ แม่เป็นไงบ้าง ยังเจ็บอยู่ครับ ภูผาตอบแล้วมองไปยังแม่ที่ลืมตาขึ้น อันที่จริง เด็กชายไม่อยากให้แม่ตื่น เนื่องจากเพิ่งหลับไปเมื่อสักครู่ อยากให้แม่นอนพักผ่อนมากๆ จะได้หายป่วยเร็วๆ ดำริเหรอ มาเมื่อไหร่ ปลายเรียกชื่อนั้น ภูผารู้สึกดีใจเมื่อได้พบคนที่อยากพบมานาน เขาเดินเข้ามาใกล้เตียงคนไข้ วางตะกร้าไว้ที่โต๊ะแล้วพูดว่า ของฝากเล็กๆน้อยๆ แต่ต้องกินให้หมดนะ จะได้มีแรง ขอบคุณมาก ภูผาเห็นแม่ยิ้มอย่างสดชื่น แม้หน้าตาจะอ่อนล้า ไม่ต้องลุกขึ้นหรอก ดำริบอกเมื่อปลายพยายามยันกายลุกขึ้น ใบหน้าบ่งบอกถึงความเจ็บปวด เพราะการกระเทือนจากเฝือกที่หุ้มไว้ ภูผารีบเข้าไปปรับเตียงนอนให้แม่ เสียงประตูเปิดออกอีกครั้ง ภูขวัญวิ่งนำพ่อเข้ามาในห้อง ในมือของวิทูมีถุงที่บรรจุอาหาร 2-3 ถุง พ่อครับ ลุงดำริมา ภูผาพูด สีหน้าแสดงความยินดีอย่างเห็นได้ชัด ดำริเดินไปยังอีกด้านหนึ่งเมื่อวิทูยื่นถุงในมือให้ภูผา แล้วบอกให้นำใส่จาน เด็กชายทำตามที่พ่อสั่ง ภูขวัญวิ่งตามไปช่วยพี่ชาย วิทูเดินเข้าไปข้างเตียง ช่วยหนุนหมอนให้ปลายนั่งในท่าสบายขึ้น เขาเอ่ยทักทายผู้มาเยือนด้วยใบหน้าที่เรียบเฉยว่า สบายดีไหม สบายดี ไม่ได้มานาน เด็กๆโตขึ้นมากเลยนะ ใช่ วิทูตอบสั้นๆ มองหน้าปลายแล้วพูดว่า เดี๋ยวคุณกินข้าวต้มที่ผมซื้อมาให้นะ ภูผาป้อนแม่ได้ไหม วิทูหันไปถามลูกชาย ได้ครับพ่อ แล้วพ่อจะไปไหนหรอ ภูผาถาม ไปทำธุระสักพัก พ่อตอบ น้ำเสียงไม่ค่อยดีนัก ไม่ต้องป้อนหรอก แค่แกะสายน้ำเกลือนี้ให้ ฉันก็กินเองได้แล้ว ปลายพูด ท่าทางอึดอัดกับสิ่งที่อยู่รอบกาย ภูผายกข้าวต้มเครื่องที่ใส่ชามมาวางไว้ที่โต๊ะข้างเตียง วิทูหยิบตะกร้าเยี่ยมไข้ ออกไปวางที่ชั้นตรงกันข้าม ก่อนจะพูดว่า งั้นก็เรียกพยาบาลมา แล้วภูผากับภูขวัญไปกับพ่อ แต่ว่าผมอยากป้อนแม่นะครับ ไม่ต้องแกะสายน้ำเกลือออกหรอกครับแม่ ภูผาไม่อยากตามพ่อไป เสียงแม่พูดขึ้นว่า ให้ภูผาอยู่กับฉัน ตกลงแม่จะให้ลูกป้อน ภูผายิ้มเมื่อได้ทำในสิ่งที่ตนอยากทำ วิทูเข้าไปจูงภูขวัญ ก่อนออกจากห้องหันไปถามดำริว่า พักที่บ้านด้วยกันไหม อยู่นอกเมืองไกลหน่อย ไม่เป็นไร ผมหาแถวในเมืองนี้ได้ ดำริตอบ พักที่บ้านนั่นแหละดำริ เดี๋ยวคุณกลับจากทำธุระมารับเขาไปด้วยนะ ปลายพูดกับวิทูซึ่งออกไปจากห้องพร้อมภูขวัญ ภูผาจะป้อนข้าวต้มให้แม่แต่ถูกห้ามไว้ว่า แม่ยังไม่หิวหรอกลูก นั่งลงเถอะ เอาเก้าอี้ให้ลุงดำรินั่งด้วย เด็กชายทำตามที่แม่บอก เป็นครั้งแรกที่ได้อยู่กับคนที่เขียนจดหมายติดต่อด้วยมาเป็นเวลาหลายเดือน ภูผาคิดว่า ลุงดำริน่าจะแก่กว่าแม่ แต่แม่ก็เคยบอกแล้วว่าเป็นคนรุ่นเดียวกัน หนีไม่ทันเหรอ ดำริถาม ใช่ ดีที่ยังไม่ตายนะ ปลายตอบ ไม่น่าไป ผมบอกมาในจดหมายไม่ได้รับเหรอ ดำริหันมาที่ภูผาซึ่งเข้าใจว่า แม่กับเพื่อนน่าจะกำลังคุยถึงเหตุการณ์เมื่อไปร่วมชุมนุมในกรุงเทพ จดหมายมาหลังจากแม่ไปแล้วครับ ภูผาตอบ ทำไมไม่โทรหาผมก่อน เสียงลุงดำริคล้ายจะตำหนิแม่ ภูผาเองก็คิดเช่นนั้นว่า ถ้าแม่ใช้โทรศัพท์ในการติดต่อ อาจไม่มีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้น ฉันอยากไปเอง ไม่โทษใคร เพียงแต่ไม่คิดว่าพวกเขาจะใช้วิธีรุนแรง ถึงขั้นทำให้คนตาย บาดเจ็บ ร้ายมากเลย ปลายพูด สีหน้าและแววตา เหมือนกำลังเจ็บปวด จุดสิ้นสุดของม็อบทุกม็อบมีหรือที่จบด้วยดี ดำริตอบ ใช่ ทุกครั้งที่คนบาดเจ็บคือประชาชน เดือนตุลามันเป็นเดือนอาถรรพ์ ปลายก็รู้นี่ ไม่หรอก ทุกอย่างเกิดจากฝีมือของคน บางทีมันก็เป็นชะตากรรมของบ้านเมืองนะ ดำริตอบ ปลายหัวเราะ เสียงที่กล่าวจากปากราวกับประชด เชื่อเรื่องแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ดำริยิ้ม ภูผาไม่เข้าใจนักในสิ่งที่ได้ยิน รู้แต่ว่าแม่บาดเจ็บ จากการที่ตำรวจยิงแก๊สน้ำตาใส่ผู้ประท้วง ความโกลาหลทำให้แม่บาดเจ็บ คนที่โทรมาบอกคือป้าล่า พ่อไม่ยอมให้ลูกๆไปรับแม่ที่กรุงเทพด้วย ได้แต่วานเพื่อนบ้านมานอนเป็นเพื่อน และเมื่อแม่กลับมาถึง ก็ถูกส่งเข้าโรงพยาบาล เพราะแขนและขาถูกกระแทกกับของแข็งจนหัก ต้องพักรักษาตัวอยู่อย่างนี้ โดยยังไม่ได้รับอนุญาตให้กลับบ้าน ใครๆในเมืองนี้ต่างก็พูดถึงเรื่องราวของแม่ ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของการปราบปรามจากรัฐบาล ที่ต้องการสลายการชุมนุม คนที่ภูผาคิดว่าอยากให้มาเยี่ยมแม่มากที่สุด คือลุงดำริ เขาควรรู้ว่าแม่บาดเจ็บ เด็กชายจึงรีบส่งข่าวไป บางทีเราก็ต้องเชื่อนะปลาย ต้องปลง เพราะเราคงทำอะไรไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น ลุงดำริบอกแม่ ฉันไม่ได้หวังว่าใครจะรับผิดชอบกับเรื่องนี้ เพียงแต่เสียใจ ปลายตอบและทำสีหน้าเหมือนเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น ดำริบอกให้ภูผาป้อนข้าวให้แม่ ภูผาจึงลุกขึ้น กินข้าวเถอะปลาย มนุษย์เราต้องอิ่มก่อน จากนั้นก็ทำให้ความเป็นอยู่ดีขึ้น ดูแลคนรอบกายให้มีความสุข แค่นั้นก็น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับการเกิดมาเป็นคนดี ลุงดำริพูดยาว ภูผารู้สึกชอบ ในคำพูดเหล่านั้น ฉันรู้ ที่คุณมาเพื่อจะมาบอกแค่นี้ใช่ไหม ปลายพูดประชดดำริ และเมื่อภูผา ป้อนข้าวให้ ปลายก็ยอมกิน ดำริยิ้ม เห็นอาการของคนตรงหน้าแล้วเชื่อว่าเธอจะหายในเร็ววัน ก็ ใช่แหละ แล้วก็มาเที่ยวด้วย ว่าจะอยู่หลายๆวันนะ นายวิทูจะให้ผมอยู่หรือเปล่า ได้ครับลุงดำริ พ่อไม่ว่าหรอก แต่บ้านเราอาจคับแคบหน่อยนะครับ ภูผารีบตอบแทนแม่ คับที่นะอยู่ได้ คับใจอยู่ยาก เคยได้ยินไหมภูผา ดำริยังคงพูดแล้วยิ้ม บ้านฉันยินดีต้อนรับ ถ้าไม่ไปพัก แสดงว่าคุณรังเกียจ วิทูน่ะไม่มีปัญหาอะไรหรอก ปลายพูด งั้นก็ตกลง ดำริตอบ ภูผาป้อนข้าวแม่จนหมดชาม รู้สึกดีใจที่เพื่อนของแม่จะพักที่บ้าน แล้วภูผาก็คิดต่อว่า คืนนี้ถ้าพ่อมาเฝ้าแม่ จะได้ถามปัญหาทุกเรื่องที่ยังค้างคาใจ กับลุงดำริเพื่อให้เข้าใจสักที จบบทที่ 17 แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับฟัง สวัสดีค่ะ